สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .5 ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะพาพวกเรามาทำแบบฝึกหัด 8.9 หน้า 111 และ 112 นะคะซึ่งเป็นการแปลงหน่วยค่ะหน่วยปริมาตรนะคะข้อที่ 1 เลยเนาะน้าหน่อยมีน้ำลำไย 5,400 มิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตรนะคะซึ่ง จากในหนังสือเรียนหรือสิ่งที่เราจะต้องจำการแปลงหน่วยเนี่ย หน่วยมิลลิลิตรแปลงไปเป็นลิตรนั้นจะต้องใช้ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรนะคะจากนะคะสิ่งนี้ที่เราจะต้องจำกันให้ได้เลยก็คือ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น น้ำลำไยของน้าหน่อยเนี่ยเขาไม่ได้มี 1,000 เขามี 5,400 เพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ 5,400 มิลลิลิตร จะเท่ากับ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ 5,400 คูณเลขทางขวาด้านบนก็คือคูณ 1 แล้วก็ส่วนด้วยซ้ายก็คือ 1,000 คูณ 1 ก็ได้ตัวเดิมนะคะถ้าหารด้วย 1,000 ตัด 0 ก่อนเลยคู่ที่ 1 คู่ที่ 2 เหลือ 54 ส่วนด้วย 10 เขียน 54 ไว้รอไม่ต้องไปตั้งหารนะคะแล้วส่วนด้วย 10 แบบนี้เราจะต้อง ทำให้เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะนับจากด้านหลังมาก็เป็น 5.4 นับจากด้านหลังมา 1 ตำแหน่งมาวางไว้หน้าเลข 4 นะคะจุดนะ 5.4 หน่วยเป็นลิตร ก็ได้ตามที่เขาต้องการแล้วนะคะแบบนี้เลยข้อที่ 2 ค่ะ ป้าเพนทำน้ำหมักชีวภาพ 12 ลิตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตรก็เนื่องจากด้านบนเนี่ยนะคะข้อที่ 1 นะ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร ก็หมายความว่า 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเช่นกันนะคะสลับที่กันซ้ายขวาได้นะคะโดยที่จะต้องเอาทั้งตัวเลขและหน่วยมาด้วยนะคะ จาก 1 ลิตร เท่ากับเพราะว่าในข้อนี้เขาให้แปลงจากลิตรเป็นมิลลิลิตรเราก็จะต้องเอามิลลิลิตรไว้ทางขวาถ้าเป็นข้อ1เนี่ยเขาถามเป็นลิตรเราก็จะต้องเอาลิตรไว้ทางขวาเอาหน่วยลิตรไว้ทางขวาเอาหน่วยมิลลิลิตรไว้ทางซ้ายแต่ในข้อนี้ต่างกันนะคะแต่ว่าใช้การแปลงหน่วยเดียวกันนะคะต่างกันตรงที่ให้ลิตรมาถามหามิลลิลิตรเราก็จะต้องเอาลิตรไว้ทางซ้ายแล้วก็เอาหน่วยมิลลิลิตรไว้ทางขวา นะคะ ซึ่ง 1 ลิตรก็เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ อันเดียวกันเลยความหมายเดิมนะคะ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น 1 ลิตรก็เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเช่นกัน เพราะฉะนั้น ป้าเพนเนี่ยเขาทำน้ำหมักชีวภาพไม่ใช่แค่ลิตรเดียวแต่เป็น 12 ลิตร ก็ใส่เลข 12 ไป หน่วยตรงกันนะคะ เท่ากับตรงกันแล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยค่ะ 12 คูณขวาหารด้วยซ้าย 12 คูณ 1,000 แล้วส่วนด้วย 1 ส่วนด้วย 1 ก็คือตัวเดิมนะคะ 12 คูณ 1,000 ได้ 12,000 นะคะ หน่วยเป็นมิลลิลิตร ก็เรียบร้อยแล้วในการแปลงหน่วยลิตรเป็นมิลลิลิตรนะคะ ต่อในข้อที่ 3 เลยเนาะ ข้อที่ 3 แก้วน้ำจุ 250 มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้แปลงจากมิลลิลิตรเป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เราก็จะใช้จาก 1 มิลลิลิตร หน่วยมิลลิลิตรเนี่ยกับหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร เลขเดียวกัน 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 250 มิลลิลิตร ก็ย่อมเท่ากันนะคะ 250 มิลลิลิตร ก็ย่อมเท่ากับ 250 ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็เหมือนเดิมค่ะ คูณด้วย 1 ส่วนด้วย 1 ก็ได้ 250 ตัวเดิม หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรตามที่โจทย์ต้องการแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อในข้อที่ 4 เลยเนาะ ข้อที่ 4 ค่ะ ถังน้ำมีความจุ 10,000 ลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร อันนี้แปลงจากหน่วยลิตรเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรนะคะ เราก็จะต้องใช้แปลงจากหน่วยลิตรก่อนเนาะ เป็นหน่วยลูกบาศก์เมตร แล้วเอาเลขอะไรมาใส่นะคะ อันนี้สิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้เลยก็คือ 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น 10,000 ลิตร จะเท่ากับ 10,000 คูณ 1 ส่วนด้วย 1,000 ตัด 0 คู่ที่ 1 ตัด 0 คู่ที่ 2 ตัด 0 คู่ที่ 3 เหลือแค่ 10 เพราะฉะนั้น 10,000 ลิตรก็เท่ากับ 10 ลูกบาศก์เมตรนะคะ แบบนี้เลย ที่สำคัญคือไอ้ตรงบรรทัดจากเนี่ยเราจะต้องจำให้ได้นะคะจำให้ได้เพื่อแปลงหน่วยให้ได้ถ้าจำไม่ได้จำ การแปลงหน่วยจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อะไรยังไง จำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะจะต้องท่องเลยเนาะข้อที่ 5 ค่ะ น้ำปลา 0.8 ลิตรคิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อันนี้แปลงจากหน่วยลิตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกับมิลลิลิตรเลยนะคะลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนมิลลิลิตรเลยเพราะฉะนั้น1ลิตรก็เท่ากับ ถ้า1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเพราะฉะนั้น1ลิตรก็จะเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นกันนะคะ1ลิตร เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 0.8 ลิตร ถึงแม้จะเป็นทศนิยมก็ไม่ยากนะคะคูณได้ 0.8 คูณขวา 1,000 ส่วนด้วยซ้ายคือ 1 0.8 คูณ 1,000 ก็คือ 800 นะคะ 800 ลูกบาศก์ เซนติเมตร สรุปได้เลยว่าน้ำปลาคิดเป็น 800 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะมาต่อกันใน หน้า 112 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 เลยเนาะข้อที่ 6 ค่ะโจทย์บอกว่า น้ำยาล้างจาน 1,700 ลูกบาศก์เซนติเมตรคิดเป็นกี่ลิตร 1,700 ลูกบาศก์เซนติเมตรคิดเป็นกี่ลิตร ก็แปลงจากหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นลิตรเมื่อกี้ข้อที่ 5 เนี่ย ลิตรเป็นลูกบาศก์เซนใช่ไหมคะผ่านไปแล้วนะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนฉะนั้น 1,000 ลูกบาศก์เซนก็เท่ากับ 1 ลิตรนะคะจาก 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลิตร เพราะฉะนั้น 1,700 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็เท่ากับ 1,700 คูณขวาคือเลข 1 ส่วนด้วยซ้ายนะคะมันเป็นหลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ ส่วนด้วยคูณขวาคือ 1 ส่วนด้วย 1,000 นะคะ คูณขวาส่วนด้วยซ้ายตัด0คู่ที่ 1 ตัด0คู่ที่ 2 เหลือแค่17คูณ1ได้17แล้วส่วนด้วย10ก็เขียน17ไว้รอก่อนเลยส่วนด้วย10ก็คือการจุดทศนิยม1ตำแหน่งนะคะเลื่อนจากขวามาแบบนี้ 1.7 หน่วยเป็นลิตร ตอบเลยว่าน้ำยาล้างจานนี้ถ้าใครจะเขียนอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้นะคะแต่ครูฝ้ายขอทำแค่พาทำแค่วิธีทำแค่นี้ก็ได้ตอบเลย ว่าน้ำยาล้างจานนั้นคิดเป็น 1.7 ลิตรค่ะ ข้อที่ 7 นะคะข้อที่ 7 แท้งน้ำมีความจุ 1.5 ลูกบาศก์เมตรคิดเป็นกี่ลิตรเนื่องจากในข้ออะไรนะที่เป็นลูกบาศก์เมตรกับลิตรนี่ข้อที่ 4 เนี่ยนะคะ 1,000 ลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตรอันนี้จะเปลี่ยนจากลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรก็คือ 1 ลูกบาศก์เมตรเป็น 1,000 ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ 7 เนี่ยจะต้องเริ่มที่จาก1อะไรคะ1ลูกบาศก์เมตรค่ะจาก1ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ 1,000 ลิตร เพราะฉะนั้น 1.5 ลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับ 1.5 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 1 1.5 คูณ 1,000 ก็เติม0ไป 3 ตัวเลื่อนจุดมาจะมีเหลือ0แค่ 2 ตัวก็คือ นี่นะคะถ้าเลื่อนมาก็คือ 1,500.0 ก็คือ 1,500 ลิตรนะคะ ใครไม่เขียนจุดศูนย์ก็ได้นะคะไม่เขียนจุดศูนย์ก็ได้ก็คือ 1,500 ไปเลย นะคะ 1,500 ลิตร ต่อในข้อที่ 8 เลยเนาะข้อที่ 8 นะคะ นมรสจืด225 ลูกบาศก์เซนติเมตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตรเนื่องจากในข้ออ้างอิงขออ้างอิงข้อ 3 เลย 1 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรดังนั้น1 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็เท่ากับ 1 มิลลิลิตรนะคะอันนี้จะแปลงลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นมิลลิลิตรข้อที่ 8 ค่ะจาก 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 มิลลิลิตร เพราะฉะนั้น 225 ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ 225 คูณ 1 ส่วนด้วย 1 ก็ได้เลขเดิมนะคะ 225 เหมือนเดิม หน่วยเป็นมิลลิลิตรแล้วเรียบร้อย มิลลิลิตร โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อกันในข้อที่ 9 เลยนะ ข้อที่ 9 ค่ะสระน้ำสำเร็จรูป จุน้ำได้ 4,200 ลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เมตร อันนี้หน่วยลิตร แปลงไปเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ จาก อ้างอิงในข้อที่ 4 เนี่ย 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้น ก็เหมือนข้อที่ 4 เลยนะคะ จาก 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้น 4,200 ลิตร 4,200 ลิตร ก็เอา 4,200 คูณด้วย 1 นะคะ ส่วนด้วย 1,000 ตัดศูนย์คู่ที่ 1 ตัดศูนย์คู่ที่ 2 เหลือ 42 คูณ 1 ได้ 42 ส่วนด้วย 10 ก็ 4.2 นะคะ 4.2 ลูกบาศก์เมตร แบบนี้เลย สุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 น้ำมันพืช 4.5 ลิตร คิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตร จากข้อที่ 6 เนี่ย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ 1 ลิตร ฉะนั้น 1 ลิตร ก็เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เหมือนกันเพียงแต่สลับซ้ายขวานะคะ จาก 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์ เซนติเมตร เพราะฉะนั้น 4.5 ลิตร ก็จะเท่ากับ 4.5 คูณ 1,000 ส่วนด้วย 1 นะคะ ได้ 0 3 ตัวก่อน แล้วก็ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 4,500.0 ก็คือ 4,500 ก็ได้ ไม่ต้องเขียนจุดศูนย์ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนยิ่งดีจะได้ไม่สับสนนะ 4,500 ไปเฉยๆเลย หน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 8.9 นะคะ ในหน้า 111 และ 112 ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปถัดไปรอติดตามชมการสอนแบบฝึกหัดถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ